ครับสวัสดีครับนักเรียนพบกันอีกแล้วนะครับในวิชาคณิตศาสตร์นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่2ปัญหาจุดหยุดคิดแก้ได้นะเรื่องเพิ่มเพิ่มลดลดนะ EP ที่11นะครับ เราจะเรียนรู้อะไรไปบ้างนะตามมานะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับที่นักเรียนต้องเรียนรู้ก็คือ1หาผลบวกและลบ ของทศนิยมที่กำหนด2เขียนหรืออธิบายวิธีการแก้ปัญหาที่กำหนดให้โดยใช้ความรู้เรื่องการบวกและการลบทศนิยม 3. นำความรู้เกี่ยวกับสมบัติของการบวกทศนิยมไปใช้ในการแก้ปัญหา มีอะไรไปบ้างนะตามมานะครับ อันดับแรกเราก็ต้องทบทวนในเรื่องขอเรื่องที่เรียนมาก่อนนะครับก็คือการบวกจำนวนเต็มลบ โดยจำนวนเต็มลบโดยใช้ค่าสมบูรณ์นะครับ ตัวอย่างมาให้นะครับลบ3บวกลบ5ในวงเล็บนะเท่ากับลบ8ค่าสมบูรณ์ของลบ3เท่ากับ3นะครับค่าสมบูรณ์ของลบ5เท่ากับ5เอาค่าสมบูรณ์บวกกันก็คือ3บวก5เท่ากับ8ดังนั้นนะครับลบ3บวกลบ5ในวงเล็บเท่ากับลบ8มาดูการบวกทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกนะด้วย ก็คือ ด้วยทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกให้นำเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันหรือตำแหน่งเดียวกันมาบวกกันโดยใช้วิธี กันกับการบวกจำนวนเต็มบวกนะครับซึ่งจะได้รับคำตอบเป็นทศนิยมจำนวนบวก ดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่กำหนดมาให้นะครับ 20.90 บวก 10.13 นะครับเราจะมาตั้งในแนวตั้งนะครับจะดูง่ายนะครับ ก็ตั้ง 20.90 บวกด้วย 10.13 นะครับก็0บวก3ได้3นะครับ9บวก1ได้10ใส่0ทด1นะครับทศนิยม2ตำแหน่งเอามาจุดไว้ก่อนนะครับ0บวก0ได้0ตัวทดนะเอาลงมานะครับเป็น1นะครับ2บวก1เป็น3นะดังนั้นจะได้ว่า 20.90 บวก 10.13 เท่ากับ 31.03 ตัวนี้คือจะเป็นจำนวนบวกเหมือนบวกกันธรรมดานะครับต่อไปไปดูจำนวนลบนะครับ การบวกทศนิยมที่เป็นจำนวนลบด้วยทศนิยมที่เป็นจำนวนลบให้นำค่าสมบูรณ์ของทศนิยมทั้งสองมาบวกกัน แล้วตอบ เป็นเลขทศนิยมที่เป็นจำนวนลบนะ โจทย์ให้มาคือให้นักเรียนหาผลบวกของลบ 0.21 บวกในวงเล็บลบ 1.71 เนื่องจากค่าสมบูรณ์ของ 0.21 เท่ากับ 0.21 ค่าสมบูรณ์ของลบ 1.71 เท่ากับ 1.71 ก็มาตั้งบวกกันนะครับมาตั้งบวกกัน 0.21 บวกด้วย 1.71 ก็ 1 1 บวกกันได้2นะครับในแนวตั้ง7 2บวก7ได้9ทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ0บวก1ก็ได้1นะครับดังนั้นนะครับ ในวงเล็บนะลบ 0.21 บวกด้วยในวงเล็บลบ 1.71 ก็เท่ากับ ลบ 1.92 นะครับตัวนี้ที่เป็นบวกมาดูตัวที่เป็นลบนะครับ เขาบอกว่าการบวกทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกด้วยทศนิยมที่เป็นจำนวนลบให้นำค่าสมบูรณ์ ที่มากกว่าลบ ด้วยค่าสมบูรณ์ที่น้อยกว่าแล้วตอบเป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนบวก หรือจำนวนลบตามทศนิยมที่มีค่าสมบูรณ์มากกว่าพูดง่ายๆว่าเอาค่ามากกว่านะแต่เราต้องทำให้เป็นค่าสมบูรณ์ก่อน ยกตัวอย่างมาครับ จงหาผลบวกของนะครับ 1.5 บวกด้วยในวงเล็บลบ 0.35 เนื่องจากค่าสมบูรณ์ของ 1.5 เท่ากับ 1.5 ค่าสมบูรณ์ของ 0.35 เท่ากับ 0.35 นะครับ แล้วก็มาบวกมาลบกันแนวตั้งนะครับเอาค่ามากกว่านะครับค่ามากกว่าก็คือ 1.50 ลบ 0.35 นะครับก็จะได้ว่า 0 นะ 0.50 ตัวนี้เป็น0นะไม่มีก็ต้องยืมมาเป็น 10 10 ลบ 5 เหลือ 5 นะครับแล้วตอนนี้ถูกยืมไปแล้วนะครับ5ถูกยืมไปแล้วก็จะเหลือ4ก็4ลบ3ก็1นะครับตัวนี้ ยังไม่โยนยืมก็ดึงลงมาทศนิยม2ตำแหน่ง ดังนั้นนะครับดังนั้นก็คือ 1.5 บวกด้วยในวงเล็บ 0.35 เท่ากับ 1.15 นะครับตัวนี้ แล้วมาดูข้อต่อไปนะครับ หาผลบวกของ 6.2 บวกด้วยในวงเล็บ ลบ 7.93 นะครับเนื่องจากค่าสมบูรณ์ของ 7.93 เท่ากับ 7.93 ค่าสมบูรณ์ของ 6.2 เท่ากับ 6.2 ตามสูตรนะครับก็คือ ถ้าเป็นจำนวนลบหาเอาจำนวนค่ามากตั้งขึ้นก่อนนะครับตัวนี้ลบ 7.93 นะครับก็คือเยอะกว่า 6.2 แต่ทำให้เป็นค่าสมบูรณ์ก็จะได้เท่ากับ 7.93 ลบ 6.20 นะครับ3ลบ0ได้3 9ลบ2เหลือ7นะครับ และทศนิยมนะอย่าลืมทศนิยมนะครับ7ลบ6ก็เหลือ1ดังนั้นนะ 6.2 บวก ในวงเล็บลบ 7.93 ก็จะเท่ากับลบ 1.73 นะครับตัวนี้ ถ้าไม่เข้าใจก็คือย้อนไปอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าเป็นเลขลบนะตัวไหนเขาใช้สูตรตัวที่มากกว่าเอาขึ้นก่อนแล้วค่อยมาติดเครื่องหมายลบนะครับ เรามาดูแบบฝึกหัดนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนทำนะครับจงเติมเครื่องหมาย มากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับลงในช่องว่าง ระหว่างจำนวนที่ถูกต้องตอนนี้ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะครับ ทำลงในสมุดนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือจงหาผลบวกของจำนวนต่อไปนี้เนี่ยตอนนี้เราลองทดสอบดูเราเรียนมานะครับ ก็ให้ทำลงในสมุดนะครับ ฝากติดตามนะครับ EP 12 นะคุณสมบัติการบวกทศนิยมนะครับก็ค่อยพบกันนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวติดตาม ฝากติดตามในคุณสมบัติการบวกต่อไปครับ ขอบคุณครับ